สวัสดีครับ หิวกันไหมครับพี่น้อง มาต้มมาม่ากัน นะครับก็เดี๋ยวก่อไฟ อาถิงเสียเส้น ก่อไฟ <laughs> นะเดี๋ยวก็ เรา จะทำการก่อไฟกันให้ดูนะครับว่าการก่อไฟ แบบ ปิกนิกสนาม นะครับเขาก่อกันแบบไหนนะครับง่ายๆนะเดี๋ยวไปลุยกัน เรามาหาไม้งามกันก่อนนะครับเพื่อที่จะเอาไปปักสองอัน นะครับเดี๋ยวก็ตัด นี่ครับไม้งาม อ่ะได้มาแล้วครับไม้งาม อ่าก็เริ่มต้นก็ก่อไฟก่อนนะครับพี่น้อง หิวมาม่าก็ต้องอ่าแสวงเครื่องเอา เหลา เหลา ให้มันแหลมก่อนนะครับแล้วค่อยปัก นะครับให้เท่ากัน ถ้าไม่เท่ากันนี่ ข้างใดข้างหนึ่งมันจะทำยาก เสร็จแล้วก็ปักลงไป อ่ะเอาไว้ ปักลงไปครับ สองด้าน ปักลงไปสองด้าน เราดูระดับกองไฟกองไฟกับ ระดับกาน้ำร้อนของเรานี่มัน ประมาณไหนนะครับ เมื่อเรา ตอกลงไปได้แล้ว ก็ใช้ไม้ นะครับที่เราเตรียมตั้งไว้ อ่ะ อ่า อ่าได้ไหมพี่น้อง นี่ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็สอดเข้าไป นะแล้วก็ตั้งเลย นะครับ นี่ ถ้ามันสูงเกินไฟถ้ามันสูงเกินไปนะครับอ่าไอ ทำให้ไฟมันขึ้น น้ำร้อนมันเดือดช้านะครับเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ต่ำๆนะครับวิธีการหุงข้าวด้วยหม้อสนามก็เช่นกัน นะครับ เมื่อเรากรอกหม้อใส่ ใส่น้ำลงไปแล้วนะครับระดับระดับไฟกับระดับหม้ออ่ามันต้องมันต้องให้ได้ต้อง balance กันถ้าสูงเกินไปมันก็ดิบมันก็สุกช้า อ่าถ้ามันอ่ายังไงอะ ถ้ามันอยู่ต่ำๆนะครับมันก็น้ำจะเดือดเร็ว นะครับ เดี๋ยวก็ คอยน้ำเดือดแล้วก็มาต้มมาม่ากันครับ อ่าตอนไฟขึ้นก็จะประมาณนี้ นะครับ นี่ นะครับพอหยุดเหนื่อยหยุดเหนื่อยก็หิวนะครับว่าจะทำกับข้าวก็กะว่าค่อยทำตอนเย็นทีเดียวอ่ะก็ ประทังชีพกับมาม่าไปก่อน นี่ หยุดหน่อยกินมาม่ากันไปก่อนนะครับพี่น้อง ระหว่างรอน้ำเดือด นะครับ นี่ ชาวบ้านเอามาให้นะครับมีชาวบ้านใจดีเขาอ่าเขาผ่านมาทางนี้เมื่อกี้ก็เลยเอามาฝากนะครับพี่น้องใครเคยกินบ้างอ่า ปากใต้เรียกว่าสตอ ดูเม็ดสวยมากเลยครับพี่น้องนี่ สวยมาก โอ้ยกินกับข้าว สุดยอดเลย นะครับหรือจะเผาเผาแบบนี้ก็ได้ อร่อยเผาให้มันสุก นะครับนี่สตอสตอปักใต้ นี่ครับพี่น้องก็แถมมาด้วย แถมมาด้วยปลา ปลาแห้งนะครับเอามาปิ้ง นะ นี่ อ่ะเดี๋ยวก็อ่ะจะ ทำการลวกมาม่าหลังจาก น้ำเริ่มเดือดเราก็ แกะมาม่าออกมาเลย นะครับ นี่เป็นเสบียงแห้งที่ประทังชีวิตจริงๆนะครับ ตอนที่ว่าเราดำรงชีพในป่า นะครับก็เป็น เสบียงแห้งจริงๆนะครับเราสามารถประทังชีวิตได้นะเรามีมาม่าแบบนี้สักสิบกล่องนี่เราสามารถอยู่ได้ในป่าเป็นอาทิตย์เลย นะครับ คนที่ เขาเดินป่านี่เขา ก็จะรู้กันนะครับว่ามันมันมีค่ามากแค่ไหนตอนอยู่ในป่านี่ ใส่เครื่องลงไปก่อน บีบน้ำมันลงไป การเติมน้ำนะครับการเติมน้ำนี่เราต้องใส่น้ำให้มันเสมอกันกับมาม่านะห้ามใส่เกินล้นจากนั้นเด็ดขาดเพราะจะ ถ้าเราใส่เกินจากนั้นนี่มันจะ รสชาติมันจะจืดนะครับ เชื่อผมผม <laughs> ผมลวกมาบ่อย <laughs> นะครับ ใช้บ่อยนะก็ ลองดูนะครับลองดู ขอกระดาษลังหน่อย อ่ามาสุกแล้วก็ เอาลงเลย นี่ก็จะพอดี นะครับแล้วก็ปิดคอย
ก่อยไว้ก่อน
อ่าหลังจากนั้นก็มาย่าง ย่างปลากันต่อนะครับ ก็ปลาย่างจาก เอฟ ซี
จากพี่กิ๊กพี่กิ๊ก
จากจากจังหวัดไหนนะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าจากพี่กิ๊ก
ปีกิ๊กอ่าปลาย่างจากปีกิ๊กนะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่ส่งอ่าไอของแบบนี้มาให้นะครับ จะได้ดำรงชีพอ่าในป่า ปลาย่าง เหงื่อไหลเลยครับพี่น้อง ก่อไฟอยู่ข้างกองไฟนะครับเที่ยงเที่ยง นะก็เหงื่อไหลเลย มาครับพี่น้องกินมาม่าด้วยกัน อืม อืม สุดยอด อร่อยครับ